สวัสดีจ้า พบกับช่อง Chollada Channel แนวทางรวยหวยรัฐบาลจ้า วันนี้แอดมินมีแนวทางดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เรานำมาฝากคัดมาเน้นๆเลยจ้า วันนี้แอดมินมีแนวทางของแอดวิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ แล้วก็แอดคม แอดสอเมืองชัย แล้วก็เลขทดลองออกนะคะ มาฝากกันวันนี้ เรามาเริ่มดูกันที่แอดคมนะคะ วัน 1 กรกฎาคม 64 นะคะ 3 ตัวมี 156 176 196 256 276 196 356 376 แล้วก็ 396 นะคะ แอดคม แนวทางของแอดคม ต่อมามาดูที่ มาต่อกันที่แอดวิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ งวด 1 กรกฎาคม 64 นะคะ วิ่งตามหาความสำเร็จชุด 3 ตัวมี 964 นะคะ กับ 975 ตัด 2 ตัวมี 64 กับ 75 นะคะ มาดู สรุปล่าง สรุปล่างมี 38 ก็ 39 นะคะ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจ้า ทีนี้เรามาต่อกันที่แอดสอเมืองชัย 1 กรกฎาคม 64นะคะ หลักสิบ กับหลักหน่วย หลักสิบส.เมืองชัยให้มา3นะคะ เลขหน่วย9จับคู่ ได้39 93กับ49นะคะแอส ส.เมืองชัย งวดที่ผ่านมาเข้าเลขเข้าหลักหน่วยนะคะ7เข้าเลขวิ่งนะคะ7ต่อมามาดู ที่เลขทดลองออกนะคะ เผื่อออกจริงนะคะแอดมินแนะนำมาฝาก รางวัลที่1 2 6 3 8 4 7นะคะ เลขท้าย3ตัวโอ้เลขท้าย2ตัวขออภัยค่ะ เลขท้าย2ตัว มี5 2เลขท้าย3ตัว มี263 638ขออภัยค่ะเลขหน้า โอ้แอดมินตาลาย เลขหน้า3ตัวนะคะมี263 638ต่อมามาดูเลขท้ายนะคะ ดึกแล้วแอดมินตาลายแล้วค่ะ เลขท้าย3ตัวมี384แล้วก็847นะคะเลขทดลองออก งวดวันที่1กรกฎาคม64นะคะแคปหน้าจอไว้จ้าเป็นแนวทางเผื่อชื่นชอบ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ได้บังคับใครนะคะ แอดมินนำมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่มีใครรู้จริงๆว่าหวยจะออกอะไรนะคะ รู้พร้อมกันวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เวลา 15:40 น.เป็นต้นไปนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะคะ ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ พ่อมาม่าปลากระป๋องต้องใช้ตังค์จ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆไปด้วยกันจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า